อันนี้ก็จะเป็นลักษณะคือหัวคันไดอ่าขึ้นไปเทิงห้องขับหั้นเนาะพี่น้องเนาะนี่ก็เคยเห็นในหนังอินเดียบ่ที่ว่าเขายืนยืนแล้วก็อันนั้นเดเดขาจั่งซี้นะพี่น้องอยู่ในหนังอินเดียหั้นนะน้องแนมก็เห็นแต่ในอั่นหนังแต่ว่ามาเจอตัวแท้แม่นเขายืนอยู่หม้องนี้ประมาณนี้นี่แหละเนาะเออโอ้คักเว้ยคนตอนนี้เอื้อยาพาเรามาอั่นย่างรางรถไฟจังหวัด Udonthani อยู่เนาะพี่น้องน้องแนมก็บ่เคยมาจักเทื่อนี่จั่งว่าเหลียวเบิ่งเด้ออยู่นี่พี่น้องเบิ่งช่วยกันแหน่นี่นี่มีทางย่างบ่เอื้อยาเออซั้นน่ะบ่ไปเราบัดนี้ไปลงรถบ่เคยเห็นจักเทื่อเดะรางรถไฟเป็นแนวใดเนาะป๊าดโถพี่น้องกว้างใหญ่ไพศาลอื้อหือกว้างกว้างกว้างเดะนี่เอออยากเห็นรถไฟเพิ่นขี่มานี่มีอยู่บ่ไปเอื้อยาปะเดี๋ยวเราจอดรถเราไว้นี่เนาะเอื้อยาว่าจะเป็นบ่อนที่ว่าเขาให้คนย่างข้ามหม้องหั้นเอื้อยาได้เบิ่งเห็นรถไฟบ่เห็นเป็นรางเนาะ
บ่แม่นโมงมัน
อันนี้บ่แม่นรางแท้หวะ
ต่างแท้แต่ยังบ่แม่นโมงของเพิ่นมาเด้
บ่บ่ทันแม่นโมงเวลาเพิ่นเนาะ
แม่น
ไปเราย่างไปหม้องหั้นได้บ่ไปย่างไปถ่ายรูปอยู่รางรถไฟไป
แต่ว่ารางนี้น่าจะปลอดภัยกว่าหมู่เพราะว่าเพราะว่ามีมีมีอันนี้อยู่นี่เพิ่นก็สิรู้
แม่นบ่ โอ้เอออยู่หม้องนี้นี่หวะ
ไปรางแถวนั้นจึงมีจึงจะมีไง
เดี๋ยวเราก็ย่างไปตอนบ่มีบ่มีได้
เด้บนทางอย่างนี้
โอเคไปเออซั้นน่ะตั่วเพราะว่าน้องแนมก็บ่เคยมาเนาะเลยว่าอยากไปถ่ายรูปอยู่บ่อนรางรถไฟหั้นนะเออนี่เลยรางเพิ่นพี่น้อง
แต่ว่าไปทางนี้ได้นะได้ยินเสียงฟังฟังฟังเสียง
โอ้คักขนาดกว้างแท้มีเป็นเท่าใดรางเลยสวัสดีค่ะ <laughs> สิเป็นเป็นเจ้าหน้าที่บ่หรือจั่งใดเนาะย่างไปได้ตั่วทางนั้น
เป็นหยังย่านแต่มันเสียงไฟมาได้ตกใจ
ตกใจเดะย้านย้านเสียงรถไฟมาก็ย้าว่าเออเดี๋ยวสิหาทำคือน้องแนมเด้อพี่น้องเด้อที่จริงก็ย่างทางนี้บ่ได้ล่ะเห็นชาวบ้านเพิ่นย่างก็เลยว่าย่างนำเพิ่นเนาะว่าเพิ่นย่างได้ฮอดไสหั้นน่ะโอ้คักๆเอื้อยาปะ แม่นบ่รถไฟมาแล้วบ่หรือยัง ยังเนาะ
ไปมาหาจ้องแต้งจ้องแต้งจ้องแต้ง
โอเคปะ เตรียมตัว ออกเดินทางได้ <laughs> เอฟ ซี บ่ต้องอั่นสงสัยเด้อ NOMNAEM สิบอกในหลายๆคลิป เพราะว่าบวมขึ้นนี่แม่นอ่ากินยาสิบวันแล้วก็บวมขึ้นเนาะ หมอว่าจะเป็นผลเพราะว่ายาหั้นจะเฮ็ดให้เรากินข้าวแซ่บนอนหลับดีว่าซั้นซะ <laughs> ก็เลยว่าบวมขึ้นญ้อนยาเออบ่แม่นญ้อนเราเองเด้ออ้วนๆนี่นะ บู๊ ไปเออ อันนี้ก็สิเป็นรางแทรกเนาะ นี่เราสิย่างไปแล้วบัดนี้เห็นบ่เห็นบ่บ่อนนั้นหั้นจะมีร่มหรือว่าบ่อนขึ้นรถไฟนี่NOMNAEMคิดว่าเราต้องไปเบิ่งหม้องหั้น โอ้เราจื่อแล้ว นี่เด้ป้าย Udonthani เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็หม้องนั้นแม่นเราไปกินข้าวอยู่ไอ้อยู่ดีทาวน์หั้นสิแนงเพิ่นยังชมใช้ปกติตินี่ยะ
ได้ปกติ
โอ้ โอ้คักๆ
จื้อได้แต่ว่าช่วงประมาณหกโมง
ขบวนที่ยี่สิบหกคันที่สองเพิ่นว่า อู้คักๆๆเย็นเย็นจัง เออ ตั่งนั่งเพิ่นก็เฮ็ดเป็นตาแพงตาแพงเนาะ รู้สึกรู้สึกแบบยุคสไตล์แบบเก้าศูนย์เก่าเก่าหั้นนะ ปีพันเก้าร้อยเก้าสิบซี้นะ นี่ขี้ขี้หญ้าก็เป็น เขาเอิ้นว่า เขาเอิ้นว่าเป็นระเบียบเนาะ เออ
เรียกหัวรถไฟ
นี่ว่าหัวรถไฟ เราไปถ่ายรูปหม้องหั้นได้บ่กะยะ
เนาะได้อยู่ที่บอกกันว่ามีรถไฟมา
ได้อยู่ติบ่ ว้าว โอ้คักๆๆร่มรื่นแรงอันนี้ อันนี้น่าจะเป็นสถานีซื้อปี้ทางหน้าเด้พี่น้องนี่นี่เด้อNOMNAEMสิพาย่างไปทางหน้าเนาะ นั่งก่อนบ่เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวก่อนเด้อ นั่งก่อนเด้อ โอ้ย เมื่อยพี่น้องร้อนแรงโอ้ นี่เด้เพิ่นก็เป็นอั่นตู้คอนเทนเนอร์ ตู้คอนเทนเนอร์เก็บเครื่อง ฮะ
ประมาณสองโมงจะมีรถไฟมานี่
แม่นบ่จะมีรถไฟบ่
จากหนองคายมา
ขี่บ่ รถไฟเท่าใด
โอ้โห
ขี่รถ <laughs> ขี่อยู่หนองคายแล้วเรากลับมาอีกเทื่อหนึ่ง <laughs>
วันนี้เนี่ยจะบ่มี
บ่ โอ
ต้องไปถาม้เพิ่น
คักคักคักถ่ายรูปก่อนบ่กะยะไปไปถ่ายรูปอยู่หั้นไป โอ้ย NOMNAEM ก็อยากถ่ายรูปหม้องหั้นเด้เราได้มาแล้วเนาะรถไฟเก่าทางทางนั้นเนาะก็อยากถ่ายรูปเนาะ อืม ไปย่างมา โอ้คักคักคัก อันนี้แม่นหน้าจออัน
เด้ สิบสองโมงห้าสิบห้า หนึ่งโมงเลยสถานีถัดไปหนองคายนี่
สิบสอง
อุดรเด้ อุดร
เดี๋ยวเด้อ สิบ สิบสามโมงสามสิบแปดหนองคาย อุดร ตอนนี้จักโมงแล้ววะ
บ่ได้เอาชุดมา
แล้วก็ แล้วก็วนมาคืนเดะซั้นมีบ่
เด้นาทาบ่มี
ไฟ บ่มีเนาะ หากแต่ว่ามีเรื่อยเรื่อยบ่วะยะ
จัก
บัดหน้าเราไปถามเพิ่นเราก็บ่เคยขี่เนาะว่าแม่นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะอืม
บ่เคยขี่ บ่เคยขี่จักเทื่อ
เอ้า อ่า น้องแหนมอยากย่างไปหม้องนี้เนาะ ไปเราไปถ่ายรูปอยู่หม้องนี้ไป เราได้มาแล้ว
ได้แล้วบ่ได้บ่ล่ะ
ได้อยู่
อืมได้อยู่
ก่อนข้ามระวังรถไฟ ได้อยู่ติบ่เพิ่นบ่ได้มีป้ายห้ามเนาะทุกคน เด้ เพิ่นมีแต่บอกว่าก่อน ก่อนข้ามระวังรถไฟคือสิได้อยู่
โอ้ข้ามไปฝั่งนั้นเด้
เออ ข้ามไปฝั่งนั้นเด้ โอ้ คักคักคักนะเนี่ย ไป ย่างไปแล้วบัดนี้ โอ้ ดี
เราไปอยู่ทางกลางปลอดภัยไว้ก่อน
ย่างปลอดภัยปลอดภัยไว้ก่อน รถไฟนี่ไวเลยเนาะยะเนาะ
แม่
โอ้ คักแท้ว่ะ โอ้ บักใหญ่ใหญ่หนึ่ง แต่ว่าก็เป็นขบวนแบบคือสมัยแต่กี้หั้นนะ แบบเราเห็นในหนังในหยังหั้นนะท่านผู้ชมเบิ่งแหม
ก็แม่นจะเป็นหัวเด้แล้วเพิ่นก็เอาตู้เป็นตู้เป็นตู้มาเกาะเกาะใส่เพิ่นก็ลาก
เออ คักคักคัก อื
เด้ตู้เด้ตู้เขาเด้แล้วก็ลากไปเอามาขึ้นขึ้นแล้วก็ลากไปลากไป
ม เอามาเกาะขึ้นขึ้น ความหมายว่านี่เป็นหัวรถไฟ แล้วก็เพิ่นเพิ่นเกาะอันรางคอนเทนเนอร์หั้น แล้วก็ขี่ไปเนาะ
แม่น
โอ้ คัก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  ว้าว นี่ทุกคนน้องแหนมย่างมาให้เบิ่งใกล้ใกล้แล้วเด้อ ป๊าโธ่ นี่รถไฟสี่เสียนสี่ห้าสี่เจ็ด ถ้า เอฟ ซี อยากซื้อเลขก็ซื้อได้ ซื้อหวยก็ซื้อได้เด้อ <laughs> เห็นบ่นี่ตัวเลข ถือว่ารถไฟเพิ่นเป็นรถไฟที่ว่าเก่าเติบเลยเนาะ เบิ่งจากรางจากหยังนี่บ่ บ่รู้ว่าเพิ่น เพิ่นยังใช้งานอยู่บ่หรือว่าบ่ทันใช้งานก็รบกวน เอฟ ซี คอมเมนต์ให้น้องแหนมอ่านแหน่เด้อ พอได้ความรู้เนาะว่ารถไฟอันที่ว่าเราถ่ายรูปอยู่นี้ เราถ่ายวิดีโออยู่นี้เพิ่นยังใช้งานบ่หรือว่าบ่ได้ใช้งานแล้ว หรือว่าเพิ่นตั้งแบบเอ้โชว์ซี้นะพี่น้อง น้องแหนมก็บ่รู้จักแต่ว่ารู้จักแต่ว่ามันเก๋ดีหั้นนะ เออ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะคือหัวคันได อ่า ขึ้นไปเทิงห้องขับหั้นเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็เคยเห็นในหนังอินเดียบ่ที่ว่าเขายืนยืนแล้วก็อันนั้นเดเดขาจั่งซี้นะพี่น้องอยู่ในหนังอินเดียหั้นนะ น้องแหนมก็เห็นแต่ในอั่นหนัง แต่ว่ามาเจอตัวแท้แม่นเขายืนอยู่หม้องนี้ประมาณนี้นี่แหละเนาะ เออ โอ้ คักเว้ย บ่กล้า เราบ่กล้าขึ้นไปเทิงดอกเนาะ น่าจะเพิ่นให้แต่พนักงานขึ้นติเบาะ น้องแหนมคิดว่าเดะ นี่ทางหลังซึ่งว่าทางหลังนี่ก็เป็นบ่มีปรุงอิหยังเนาะเป็นลักษณะแบบปิดปิดเลยแต่ว่ามีช่องอากาศอยู่ซี้นะ ว้าวคักๆๆเอ้าพอเราได้เห็นหอมปากหอมคอแล้วพี่น้อง NOMNAEM สิย่างไปก่อนเพราะว่าจักหน่อยสิฮอดโมงอั่นรถไฟมาเราสิตื่นเราต้องไปอยู่หม้องขายปี้ไปถามเพิ่นว่าขายปี้นี่คันสมมุติว่าเราได้ไปเนาะอยากไปหั้นแหละคันว่าได้ไปแล้วมีปี้กลับมาอุดรคืนบ่หั้นนะคันว่าเออบ่บ่มีก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะข้อยก็รู้สึกอยู่ว่ามันเป็นอิหยังมันเป็นคัดๆขาแท้ๆแม่นขาสูงพี่น้องเบิ่งใกล้ๆป๊าโถเท่เป็นเท่ <laughs> เอาเอาน้ำออกก่อนมันบ่แม่นหมากน้ำน่ะก็ย่า
บักหญ้า
อิหยังวะ เอฟ ซี เอาเอาออกให้แหน่ <laughs> มันหลายเกินนี่นะเราคือว่าเราสิอยู่แบบเบิ่งอั่นรถไฟนี่ยังโดนบ่กะยะ
บ่รู้เดี๋ยวสิไปถามเขาเจ้าขายปี้
โดย
โอเคไป
พาย่างมาเบิ่งตาตารางเนาะก็คือหลายเหลือเกินพี่น้องอุดรหานครราชสีมานี่ออกห้าโมงเช้าฮอดสิบโมงเช้าอ่าส่วนอันน่ะสุใดว่าอั่นหนองคายหาอุดรนะเอื้อยะเอออุดรหาหนองคายเห็นบ่
บ่มี
บ่มีเนาะแต่ว่ามื้อนี้เราเห็นในอันนั้นเราเห็นในหน้าจอหั้นมี
หนองคาย บ่ บ่แม่นว่าหนองคายมาอุดร
อือฮึ
หนองคายไปจังหวัดอื่น แค่จอดเอาคนอยู่นี่ซื่อซื่อ
อ๋อว่าจั่งซั้นซะ
แม่น
อืมอืมอันเราก็ถามเพื่อความมั่นใจหั้นแหละเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าหยัง NOMNAEM ก็ถามไว้บางเทื่อบัดหน้าเราอยากไปอยากมาเนาะนี่NOMNAEM สิพาย่างมาเบิ่งทางหน้าก่อนที่เราจะไปเนาะปิดท้ายมาเบิ่งอันสถานีทางหน้างามงามก็ดีหน้าสถานีก็เป็นวงเวียนเนาะพี่น้องเนาะวงเวียนบ่อนเขาเจ้าอั่นรับส่งผู้โดยสารหรือว่าผู้ที่จะไปหั้นนะสะอาดสะอ้างงามตาขนาดพี่น้องเออถึงว่าจะเก่าแก่แต่ว่าก็สะอาดสะอ้างได้เพิ่นเฮ็ดเดะโอ้ตัวใดเท่าใด
คันนั่งธรรมดาก็สองร้อยสี่สิบห้าบาทถ้าชั้นสองนั่งปรับอากาศก็สี่ร้อย
อือฮึ อือฮึ
เจ็ดสิบห้าบาท เอ้ย เจ็ดสิบเก้าบาท
อืม
นั่งธรรมดา นั่งปรับอากาศมันก็แล้วแต่
เออเว้า
แต่ว่า ธรรมดา
มันเป็น
นอนเดะเดะนอน นอนมันจะมี อั่น เตตียงเทิงเตียงลุ่ม
โอ
คันแม่นแบบนอนชั้นหนึ่งแบบคล้ายคล้ายคือ
้
first class หั้นน่ะ
อืมๆ
แบบพันกว่าบาท คล้ายคล้ายกับยนต์
นี่เด้นี่ก็เป็นสองราคาเนาะพี่น้องอันนี้เป็นชั้นแบบคล้ายๆว่ามีชั้นประหยัดกับชั้นที่ว่าสะดวกสบายขึ้นแล้วก็เสียเงินตื่มขึ้นว่าซั้นซะ
ก็คือกันนั่นแหละ
โอ้ ดีเดะเขาว่า Udonthani ถึงกรุงเทพ เจ็ดโมงฮอด เจ็ดโมงแลงหาฮอดห้าโมงเช้า โอ
แบ้บเรานั่งนอนเลย
นอนแล้วก็
แต่บ่ได้แต่บ่ได้นอนแต่มันเป็นตั่งนั่งแล้วก็เฮ็ดจั่งซี้
แต่ว่าคันสิดีหั้น เราหั้น คันว่าเรามีงบไป เราไปอันนี้ดีกว่า เราไปแบบนอนดีกว่าเนาะยาเนาะ
แม่นเมื่อย
เออ สำหรับ เอฟ ซี หรือว่าแบบว่าผู้ใหญ่ใจดีท่านใดอยากให้เราไปเที่ยวกรุงเทพก็สามารถ อ่า เป็นสปอนเซอร์ อั่น การเดินทางเราได้เด้อ พี่น้อง <laughs> เพราะว่าอยากลองขี่คือกันเนาะรถไฟเนาะ เออ นะ ปะ เราก็ได้เรื่องแล้วมื้อนี้นี่นะ มีพันสามกับพันห้า เอา เอาแบบที่ว่าดีเดะ ที่ว่าดี
เด้ตัวนอนชั้นสองก็ได้เดะแปดร้อยเก้าร้อย
เออ แล้วก็มีแปดร้อยบาทกับเก้าร้อยบาทไทยเนาะพี่น้องเนาะ ว้าว จักเพิ่นไปไสล่ะคนขายปี้
บ่มันก็มีราคา
เออ ไปไปไปย่ามาทางใด ทางใดคะ
อันนี้บ่
โอ้ อันนี้อันเก่าแล้วบ่ค่ะ
เออเด้ๆๆๆ
เออ เออ ไปไปไปเบิ่ง โอ้ ขอบคุณค่ะ <laughs> พากันมายืนเบิ่ง พากันมายืนเบิ่งบักโดนโดนเนาะ แท้แม่นราคาตั๋วใหม่แม่นอยู่หั้น เออ เพิ่นปรับขึ้นติระยะ แต่กี้แม่นราคาเก่า
อุดรฮอด
นี่ อือฮึ
แต่ว่าอุดรสิไปหม้องอื่นเราก็มีแต่บอกเพิ่น
อืม หรือว่า หรือว่า หรือว่าเขาจะแว่แว่แต่ละขบวน
แว่แว่
อ่า
เออมันมัน
สรุปง่ายง่ายนี่แปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาท เก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด แล้วก็
ไอราคา
พันสาม พันห้า แล้วก็เหมาห้อง
ราคาพันสามกับราคาแปดเก้าร้อย
สองพัน
อันนี้มันเหมาเลย
นี่คือมันต่างกัน ชั้นหนึ่งชั้นสองเนี่ยเหรอ
อือฮึ อืม ปะ โอเค ให้ลูกค้าเพิ่นถามค่าปี้
อ๋อ
ไป อ่า เราได้ราคาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มันก็สิมี อ่า สองพันสามร้อยบาทนี่แม่นเหมาเบิดห้องก็คือสะดวกสบายเลย แต่ว่าถ้าเป็น อ่า นอนปรับอากาศนี่ก็มีพันสามร้อยบาทกับพันห้าร้อยบาท แล้วก็ที่ว่านอนลงมาธรรมดาอีกก็คือเจ็ดร้อยบาทกับแปดร้อยบาทเนาะ โอ้ ถือว่าบ่แม่นเจ็ดร้อยเว้ย เจ็ด เจ็ดร้อยเจ็ด แปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาทกับเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาทติบ่อืม
แม่น
ถือว่าดีเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ เราไปตอนนั้นก็คักแหล้ว ไปตอนนั้นนครชัยแอร์เนาะ อันนั้นแฮ่งเป็นไฮโซหรูหรา NOMNAEM ไปถ่าย โอ้ย คนเบิ่งบักหลายเป็นแสนสองแสนวิวพู้นเด้พี่น้องเด้ย
อันนั้นเป็นรถบัสเดะ
อืม โอ้ย
แต่ว่าขี่รถไฟมันแฮ่งบ่มีอันนั้นเลยมันก็ไปเลย
เออ
มันก็คะเลิงคะลางอยู่แต่มันก็ไปเลยหั้นนะบ่ได้จอดบ่ได้
แม่น เออ มื้อนี้ก็ดีใจแหละ มีบุญได้มาเบิ่งสถานีรถไฟ Udonthani เพราะว่ามานี่สองสามเทื่อแล้ว ไกลไปไกลมาก็บ่ได้มาถ่ายรูป บ่ บ่ได้มาถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี เบิ่งจักเทื่อเนาะ จั่งใดมักคลิปนี้บ่ มักคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ให้ NOMNAEM อ่านได้เด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ขอขอบพระคุณหลายๆที่ว่าบ่กดข้ามโฆษณาซึ่งเป็นรายได้หลักของเราเนาะพี่น้องเนาะ อันยังยังอยู่กันที่นี่แหละ Udonthani บ่ซั้นก็สิไปหนองคายต่อเนาะพี่น้องเนาะแผนเราบ่มีดอก NOMNAEM อยากเที่ยวไปเรื่อยๆ
อืม
อืมบางคนเขา บางคนเขาได้ความทรงจำจากการวางแผนแต่ว่าเราได้ความทรงจำดีๆจากการหลงทางว่าซั่นเด้อะ
อายุอันเนี้ย
อายุเยอะตลอดเอาสำหรับมื้อนี้NOMNAEMก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องสบายดีพี่น้องบ๊ายบายฮิบายบายไปก่อนเด้อไปกินเพออยู่หลวงพระบางเอ้ยบ่แม่น
อัน
<laughs> อยู่ Udonthani เนาะบ๊ายบาย